เดี๋ยวลงมาก่อน อ่ะ เฮ้ยวันนี้ เยอะ ผมจำไม่ได้ว่าผมมีเด็กผู้หญิงอะนะผมอยู่คนเดียวนะ ปีกนั่น ขอแคปภาพได้ไหม ขอหาข้อมูลก่อนนะ ชิบหายแล้วไงล่ะ โอ้โห โอ้ no oh no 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 อาวุธป้องกันกลัวกูอยู่ไหน เอาล่ะ เอาสุด OP นี่มา เอาหมวกมา เอาล่ะ กูมีโล่นะ มา เข้ามาเลย โอ้อีกฝั่งหนึ่งมีมีด ฟาว คุณหนูแห่ง พฤหัสมารแดง กรุณา เอา กูถืออาวุธอยู่ คือ ขอมีดคืนได้ไหม มีด ไม่กูไม่เอาอันนี้ เพื่อน้ำใจอะนะ คือ ขอมีดคืนได้ไหม ขอบคุณมากโอ้อันตรายมากเลยนะเนี่ยรู้ไหมมีดมันสามารถแทงคนตายได้นะ เอาล่ะคำถามต่อไป กลางวันแสกๆเนี่ยนะ ฉันไปดูข้อมูลว่าเธอเป็น แวมไพร์ แสงอาทิตย์ทำอะไรไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ เมื่อกี้สายหน้าใช่ไหมเมื่อกี้เธอสายหน้าใช่ไหมแถวนี้เขตแดน แถวนี้เขตแดนมันอ่อนหรือไงวะ กูไม่น่ามาสร้างบ้านอยู่ ทะเลทรายที่ไหนวะเนี่ย กูอยู่โซนไหนของโลกกูยังไม่รู้เลย part ที่แล้วกูก็ไม่รู้ตัวเอง อยู่โซนไหนของโลก ได้ไหม เด็กดีเด็กดี โอเค ตั้งแต่แรกเลยนะ ถ้าจะเอาชีวิตรอดจากที่นี่ อย่างแรกทำอาหารได้เป็น ทำ เธอทำอาหารไม่เป็นเหรอ เธอทำอาหารไม่เป็นเหรอโอ้โหแล้วสมเป็นคุณหนูจริงๆอยู่นี่ เดี๋ยวสอนให้ตั้งแต่แรกครับผมหยิบ สิ่งนี้ขึ้นมาช่างหัวหมายถึงช่างมันครับผม หมายถึงปล่อยมันไปนะครับผม ต่อไปก็หยิบแป้งมาก่อนครับผม หยิบแป้งมาก่อนคุณหนูเห็นแป้งนี่ครับคุณหนูเห็นแป้งนี่ไหมครับผม ถ้าเห็นแล้วก็ ถอดฝาออกมา ทำไปเฉย ฉันวางแป้งไว้ตรงนี้นะ โอ้ no โอเคช่างหัวมันดู เขาทำอาหารนี่ คุณหนูฟานสกาเลตครับผมวันนี้คุณต้องมาติดดินนะผม เพื่อเรียนรู้คนติดดินอย่างผมเนี่ยการอยู่พื้นที่อยู่คนเดียวแล้วก็อยู่ท่ามกลางทะเลทรายเนี่ยรู้ไหมช่วงกลางวันมันโคตรจะร้อนเลยส่วน ตอนเย็นก็โคตรจะร้อนเหมือนกันผมไม่แตกต่างกันเลยครับผมตอนกลางคืนอาจจะเย็นนะ ขอเตือนไว้ก่อนว่าที่นี่ไม่ใช่ประเทศไทยลืมไปผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้บางทีกลางคืนอาจจะหนาวเพราะฉะนั้นคุณหนูแนะนำครับผม ใช้ผ้าห่ม นะ ผ้าห่มบนเตียงเนี่ยผมจะประเคนให้ดีเลย ไม่ต้องสนใจหมอนสองข้างนี้ประเคนให้คุณคนเดียวเลยคุณหนูเดี๋ยวผมจะทำการอัญเชิญตัวของผมเองไปนอนนอกบ้านครับผมแล้วหมุนตัวทำไมเนี่ย คือการที่หมุนตัวมันจะช่วยทำให้อาหารมันเสร็จใช่ไหมชาตินี้จะทำเสร็จไหมครับ ชาตินี้จะทำเสร็จไหมหมุนตัวทำไมเนี่ยหมุนทำไมนอน วันนี้แบบว่าเริ่มต้นได้แย่มากแต่ไม่เป็นอะไร พระเจ้า คุณหนู กระโปรงอ่ะ ไม่อาบน้ำเหรอ บ้าเปลือกให้อาบน้ำ ไม่ต้องขึ้นเตือนก็ได้กูเล่นบ่อยแล้ว คุณหนู กระโปรง โอ้ย เอาล่ะ นอนตรงนี้แหละ สวัสดีต้นไม้ แกคือเพื่อนที่ดีที่สุด อะไรนอน มันชี้ทำไมเนี่ยนอน โอเคเอาล่ะคุณหนู วันนี้ผมจะพาออกไปข้างนอกไปเดินเล่นนะเพราะฉะนั้นใส่หมวกนี้ไปถ้าไม่อยากโดนแดดเผาก่อน แล้วกลับไปขี้เถ้า ใส่เลย ใช่มาป้องกันได้ เมื่อประมาณ part ที่แล้วหมายถึงเมื่อประมาณ2-3 อาทิตย์ที่แล้ว มี ภูตน้ำแข็งคนหนึ่งที่มาจากโลกเดียวกันของเธอใส่แล้วก็ป้องกันแสงแดดได้นางไม่ละลาย โชคดีป่ะล่ะแล้วก็วันนี้ จะ เอากล้องถ่ายรูปไปด้วย ตรงนี้เป็นไพ่เพราะฉะนั้นอย่าไปเล่น เอาล่ะ ไม่ต้องฉันไม่อยากจะถ่ายเธอตอนนี้ ตามมา เอาล่ะฟาน ลงน้ำมันเปียกหน่อยนะ ใช่สุดยอดมาก เย็นไหม เย็นเนาะ เย็นอยู่แล้วล่ะที่เนี่ยน้ำมันเย็นอุณหภูมิประมาณติดลบอยู่ประมาณ 4,000 องศาโอ้สถานที่สวย อ๋อเร็วกันโอ้อย่าใช้พลังในโลกนี้แนะนำ ซิฟิกโอเค ไปดูรูปภาพสวยดีแล้วกล้องกูหายไปไหน ก็กล้องราคามันแพงนะเว้ย เอ้ยกล้องมันไม่ได้ราคาถูกๆนะเว้ย What the ปานขอบคุณมากเจอกล้องแล้วโอเคยืนเฉยๆขอมุมดีๆ ขอดูหน่อยสิดีไหม โอ้สุดยอดเลยนะแต่มันเล็กไปหน่อยปานขออีกรอบขอใกล้ๆ ประชิดเลย ภาพนี้แหละ ลองดูสองภาพนั้นแหละสุดยอด เอาละแค่นี้แหละกลับบ้านเถอะ เดี๋ยว กลับบ้านได้แล้วฉันมีพลังพิเศษอย่างหนึ่ง รู้ไหมคืออะไรฟาน รู้ไหมคืออะไรเงยหน้าขึ้นมาอย่างนี้อยากจะรู้ใช่ไหม รู้ไหมมันคืออะไรฟานมันคือการปิดคลิปยังไงล่ะปิดคลิปนี้ แล้วก็เริ่มโลกใหม่ ยิ้มด้วยจะปิดคลิปด้วยกันใช่ไหม โอเคไปปิดคลิปด้วยกันเถอะ เดี๋ยวเขาจัดสถานที่โอเคสำหรับวันนี้ สำหรับเกม Viva Project ใช่ไหมผมอ่านถูกหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม